ไอ้สัตว์ ใจเย็นอัดก่อนฮัลโหลสวัสดีครับผมในรอบสุดลักซี่เกมมิ่งนะจ๊ะ
แต่มึงไม่กดอะแบงค์
ใจเย็นดิอ่ะกูกดละ ก่อนที่ patch ใหม่จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับไงจะอธิบายรายละเอียด patch ให้ฟังนะครับวันนี้ชนะวันนี้มาเล่นกันก่อนละกันนะจ๊ะ เดี๋ยวยอมจะเทพกว่านี้แล้วนะครับแล้วคาดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะอดเล่นแก๊กแล้วก็จะมาเล่นอุ้ยอ้ายละกันนะวันนี้ ปรามปรามปราม
ตาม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 
ปราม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 อยู่กับอีอาร์ตนะครับผมตอนนี้ปกป้องเขาด้วยนะเฮียไม่ปกป้องเว้ย <laughs> เราเล่นเดี๋ยวจะช่วยเหลือเองนะจ๊ะ โอเครูนี่ใช้คือ Speed Mate นะครับผม
เล่นอะไรดีอะ
มาเข้าเกมละ โอเคครับคาดว่าวันนี้ ตัวใหม่มาป่าวะวูคงมาวันนี้ป่ะ ใช่ป่ะไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้เขาเล่นอุ้ยอ้ายก่อนละกันคาดว่าพรุ่งนี้ไม่น่าจะได้เล่นแล้วนะฮะตัวใหม่น่าจะมา ไปถึงตัวเล่นฟรีใหม่ในประมาณนี้นะฮะ
เปิดไมค์หน่อยเฮีย
เปิดไมค์หน่อยเฮียไม่เปิด อัดเกมอยู่ไม่เปิด สวัสดีค่ะรักสี่เกมมิ่งอุ้ยตายแล้วไม่เจอแต่คนรู้จักวันเนี้ย ยินดีต้อนรับนะครับผม วันนี้คุณจะได้ยำผมผ่านทาง YouTube ดึงเลยฟ้าบเต็มเต็มไม่โดนเต็มเต็มเลย
ทั้งคู่เลย คิดมาก
<laughs> มึงจะแข่งกันว่ากูเหรออาร์ต นะโอ้โหหลบได้ทั้งคู่เหมือนกันว่ะ นี่ธรรมดาเนี่ย
ตั้งใจเล่นนะ
นี่ตั้งใจเล่นนะเนี่ยบอกอะ <laughs> ใจะเย็นพี่โอ้ยมีแต่คนรู้จักกว่านี้กูโดนยำแน่เลยอะ ดึงเต็มป้าบ
เว้ย
<laughs> อุ้ยอาย
ปตีเต่าดีกว่ายังไงก็โดน
ตีเต่าตีเต่าเออโดนอยู่แล้ว ตีนิดเดียวพอนะมึงเดี๋ยวมันล่อเราพอไปไล่มันก่อน กูว่าถ้าแช่อย่าใช้เหอะรอมันเข้ามาหาเราค่อยใช้
ใช่
นั่นไง ปับปับ
แม่ยิงธรรมดาแรงจังเลยว่ะ
เหรอวะ ตีเต่าต่อตีเต่าต่อมันไม่เห็นแล้วตอนนี้มันไม่เห็นเราว่าตีเต่าอยู่ กูดึงทีเดียวก็ตายแล้วเต่าเนี่ยปับบอกแล้ว อุ้ยอ้ายมันดึงแรงมากนะครับเลยสามารถที่จะล้อช็อตเต่าได้อย่างง่ายดายนะครับผม ตอนนี้ปล่อยให้เพื่อนเล่นๆกันดุกหนาไปก่อนครับตอนนี้พี่อยู่กับพี่อาร์ตนะฮะมาประจำเลยงานการไม่ทำอีเหี้ย
ทำมาแล้ว
เอาทำมาแล้วนะครับผมเลยแวะมานะฮะ
เปลี่ยนงานแล้วเบื่อ
โอ้บอกจะเปลี่ยนงานแล้วเบื่อดึงแม่นมากครับช็อตนี้โอ้โหเต็มๆนะอาร์ตแช่ให้โดนดิ
อ้าวมันพุ่งไปไหนอะ
โอ้ <laughs> กูไม่รู้ กูกลับบ้านก่อนแล้วมึงเก็บลงเก็บเลือดได้เลยนะพอเดี๋ยวกูกลับบ้านก่อน
กูล่อมาให้มันล่อมึงก่อน ล่อเลย
ใจเย็น
นั่นไงพูด
อ้าวอีสัตว์
ปุ๊บมาปั๊บ
หิวไม่ทันอาร์ตแช่ได้สวยงามมากอาร์ต slow ต่อตุ้มอีกดอกเดียวอาร์ตตายแน่นอน
กูนี่ไง
เออนั่นแหละอาร์ตหนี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 เขาป้อมอาร์ตเอาแล้วมึงอยากให้มันเก็บ stack อาร์ตตายแล้วแหละมึงอะตายแล้วแหละกูบอกแล้วอาร์ตอะ โอ้โหสุดจริง
กูสาวิ่งล่อมันมาให้มันล่อมึงแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้
ๆมึงอะไม่น่าเลยอะมึงอะ ล่อมันมาหากูทำไมเนี่ยกูกลับบ้านก็จบแล้ว เอาละครับตอนนี้รู้สึกว่าบัตเตอร์ไฟจะเอามังกรไปแล้วนะฮะ ดูแล้วฝั่งกูจะมีอนาคตที่ค่อนข้างมืดมน <laughs> ชัยชนะหามีไหม ตอนนี้พี่อ่านในมือถือนะครับผมปรับตุ่มตั้ม มันมากันอีกแก ไม่ให้กูพงไม่ให้กูพักเลยยัดเข้ ตีมาดิไอ้
ไหนอ่ะร้านมันสองตัวนะมึงใจเย็
มาดิไม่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 โอ้เชียดกูตายแน่โอ้เชียดโอ้มันอันตีใส่กูอาร์ตช่วยกูด้วย
น
โอ้ยอาร์ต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 เอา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 โอ้โหดึงอย่างนี้มันเห็นกูแน่เลยอาร์ตกูอัดยาแล้วอาร์ต
กูจะลากมันมาหามึง
ระวัง มึงจะลากมันมาหากูอีกแล้ว โอ้ยกลับบ้านก่อนมันต้องทำร้ายกูขนาดนี้ด้วยเนี่ยฝั่งโน้น เดี๋ยวก็ล่อกูในป้อมต่ออีกอะมันมีหยุดป้อมนะมึงระวังด้วย
ใครหยุด
ไอกิลเดอร์
ไอตัวทองอันติมันหยุดป้อมได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่มันเอา spell มาหยุดป้อม
อ๋อ อ๋อเหี้ยอันติหยุดป้อมได้
แม่มันก็คงไม่ขนาดนั้นป้า ulti หยุดป้อมได้เนี่ย มาใจเย็นๆอุ้ยอ้ายอ๋อกูเผลอเก็บฮิวออกไม่เก็บไม่เก็บ กระตืบตึบเป็นไรเป็นไร
กูไง โดนมันสตันไปนิดนึง
โอ้โหแค่นี้ครับร้องเฮ้ยเพื่อนโดนอยู่วะอาร์ต กูเราไม่ไปช่วยอาร์ต เดี๋ยวกูลากมันมาล่อเพื่อนเราก่อนมาบไม่โดนอ้าวโดนว่ะดูเลยวับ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 อ้าวตีนมา ตีนมาอาร์ตอาร์ตกลับขึ้นไปอาร์ตกลับขึ้นไปเร็วเร็วอาร์ตอาร์ตเอาอาร์ตสุดยอด มึงหาเรื่องให้กูต้องมาช่วยมึง
มันสตันกูไง
ก็ใช่ไงมึงก็ควรหนีกูบอกแล้วให้หนีมึงไม่เชื่อกูอันนั้นโอ้โหมาหน้ามันหมดมาหน้ามันหมด ดึงปั๊บเต็มเต็มโอ้โหวันนี้กูจะดึงโดนใครสักทีไหมเนี่ย
เลิกเล่นเถอะตัวนี้มึงอะ
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มันไม่มีให้เล่นแล้วเว้ยต้องเล่นก่อน
อ๋อ
มาเอาดีวะเอาดีวะ เอาดีวะ
เอาดีวะ
มา เอาดีวะ เอาดิเอาดิเอาดิ
เก็บตังค์ดีกว่าคือมึงไม่คิดจะไปไหนก็เลย
ฟ้าบเต็ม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 อือหือ
ไอ้เหี้ยมึงไม่สงกรานต์กันเหรอ
เพื่อนเราไปไหนเพื่อนเราไปไหนเต็ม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 กูตายนั่นไงกูว่าแล้วสุดจริงๆ โอ้โห
เอาไอ้เหี้ยกดผิด
มังกรก็อดแดกตายอีกต่างหาก
เก็บบนดีกว่ากูอะ
มึงกดอะไรผิดวะ
เปล่ากูไปกดใส่คลิป
อ๋อมันกดใส่คลิปนะใช่เปล่าเคยกดอะไรผิดเปล่า
ใช่ดิใช่ดิ
อ๋อ
ยังไม่ได้กดยังไม่ได้กดอันติ
ฝั่งนั้นใจเย็นหน่อยดิ <laughs> โอ้ย มาอาร์ตกูกำลังวิ่งขึ้นไปช่วยนะครับอาร์ตมันมีหยุดป้อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกูซื้อของกูขอโทษกูขอโทษไม่ได้ตั้งใจจริงๆขอโท
ไม่ อาร์ตกูกำลังวิ่งไปหาอาร์ตกูวิ่งไปหาอยู่อาร์ตไม่ต้องกลัวอาร์ตไม่ต้องกลัว
ซอยคอยแน่
อาร์ตกูมีฮิวอาร์ตกูมีฮิวไม่ต้องกลัวอาร์ตกู
โอ้
ulti แล้วอาร์ต
ข้างหลังแบงค์ข้างหลังแบงค์ข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเหรอ
ข้างหลัง
ไม่กลัวกูไม่กลัวล่อมันเอาดีเอาดีกูมีฮิวให้อาร์ตไม่ต้องกลัวอาร์ต
โอ้โห
อ้าวมึงตีบตายไงกูฮิวไม่ทัน
กูกดอันติไปแล้วเมื่อกี้
เอาเหรอเอาเหรอมาไม่ต้องกูฮิวแล้วปึ๊บเอากูกดฮิวไม่ฮิวยังไม่ขึ้นน่ะมันตายก่อนนะ
ออกเกมทันไหมเนี่ย
<laughs> ออกเกมทันไหมเนี่ย ใจเย็นดิเพื่อน เรายังไหวอยู่สกอร์ยังห่างไม่มากนะ1-9เนี่ย เฮ้ย1-9รู้สึกว่าเราเป็นคนข้างคู่ดีว่าอาร์ตคนในทีมทำอะไรกันไม่ได้เลย
ใช่
แต่ว่าเราเนี่ยเป็นความหวังของทีมนะเว้ย
รอมัน
ต้องล่อมันให้ได้นะฮะใจเย็นๆครับ มาวิ่งไปต่ออุ้ยอ้ายอุ้ยอ้าย เอาละครับผม มาไหวดิวะ ป้อมแหกมานิดเดียวอย่าเพิ่งถอดใจ
ตายอยู่
ขวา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 เฮ้ยอาร์ตระวังอาร์ตระวัง กูกำลังไปหาอาร์ตเดี๋ยวกูดึงมาปุ๊บดูดแล้วมึงค่อยล็อกนะ
ได้จ้ะ
อย่าใช้ล็อกเล่นนะ
ได้จ้ะ
โอเคมาตามกูมา
ขอแค่มึงดึงให้โดน
โดนอยู่แล้วมึงตามกูมาอย่าเพิ่งหยุดตามนะอย่าเพิ่งหยุดตามนะปั๊บเต็มเต็มปุ๊บจ้วโอ้โหไม่โดนอ่ะ
หายไปไหนไม่รู้
มันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็ว
อ๋อ
มากลับมาฟาร์ม creep ต่อเรา ใจเย็น มึงไม่ล่อตีนไว้ไง ตรงกลางว่ะตรงกลางว่ะ มังกรว่ะมังกรว่ะหมอบก่อนหมอบก่อนเดี๋ยวมันต้องมาแน่นอน ใจเย็น
อ่ะเปิดอันติได้ไหม นั่นไงมาแล้วไง
ใจเย็น นะเอานะเอานะเดี๋ยวกูไปดูดให้ ฟบแป๊บนึงเอาโอ้ยกูกดผิด
บัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟโอ้โห
มาแล้วมาแล้วดูดให้แล้วดูดให้แล้วจวบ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 อาร์ตอาร์ตอาร์ตตรงนี้อาร์ตดูไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลยไม่ทิ้งกูกันมาเลยอาร์ตอาร์ตมึงทิ้งกูอ่ะเอาแล้วตรงนี้อาร์ตอาร์ตล็อกอะไรอาร์ตล็อกคลิปเล่นเนาะอาร์ตโอ้โหอาร์ตดูแล้วอาร์ตจะไม่รอดอาร์ต
เข้าแล้ว ไปแล้วน้องอาร์ต
<laughs> ตายอีกแล้ว เกมนี้มองเห็นอนาคตลำไรนะครับ
เมื่อกี้เปิดอันติในป่าเลยไม่โดนสักตัว
<laughs> ขอบคุณนะครับสำหรับเกมนี้
เดือดโคตร
<laughs> เด็ดโคตร เดือดโคตร มาข้างบนข้างบนอาร์ตมาอาร์ตเอาใหม่อาร์ต มาดึงป้าบโอ้โหโดนคีบไอ้เหี้ยยืนกันเต็มดูแล้วดูแล้วปุ๊บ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 โอ้ยโอ้ยได้แล้วได้ศพแล้วได้ศพแล้วโอ้ยกูกดฮิวก่อนกดฮิวไม่ทันกูตายแล้วบัตเตอร์ไฟมัน re skill เก็บหมดอาร์ต ulti ได้สวยงามมากอาร์ตโอ้โหหูขนาด ulti แล้วเนี่ยบัตเตอร์ไฟยังแบบเลื่อนแทบไม่ลดอะอาร์ต
แรงเกินไง
ใช่สุดยอดอะแรงเหลือเกินนะฮะตอนนี้สกอร์3-18แล้วอาร์ตดู assist กู3ตัวเห็นไหม3-18เนี่ยกูช่วยฆ่าหมดเลยนะเว้ย
อ๋อมึงช่วยฆ่าหมดเลยใช่ไหม
ดูของมึงดิ อาร์ตฆ่าไป2อะแต่อาร์ตแบบฆ่าไปพลาดไปอีกศพหนึ่งอะ
เฮ้ย กูฆ่าสองเหรอ
อาร์ตฆ่าเยอะสุดในทีมเลยอาร์ตทำได้ไงอะ
เอาเจ้าไม่แก้ว
มาตรงกลางตรงกลาง ฮัชเชอ เอามาเอาโดนดึงป้าบเต็มโอ้โหว้าวเสียดาย โอ้ยเด้งอีกแล้ว เจอเกมเมอร์ต้องโหนหน่อย <laughs> มาอาร์ตอย่าไปกลัวมันอาร์ตวิ่งใส่วิ่งใส่อัลละอัลละอัลละอันเดอันเด ulti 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 โอ้โหโอ้โหตีนเต็มเลยอาร์ตกูดึงแล้วดึงแล้วกูตายแล้วอาร์ต
กูแน่ กูแน่
ระวังนะอาร์ตกูตายไปก่อนแล้วไม่รู้วิ่งไปทำเหี้ยอะไรเหมือนกันนะเมื่อกี้อะ น้องคงกำลังแบบว่าเฮ้ยพี่ไม่พี่เล่นได้เหี้ยขนาดนี้ล่ะ
เออ
น้องคงไม่รู้หรอกว่าพี่เหี้ยมาก่อนขนาดไหนนะ อาร์ตแม่งเทพอะฆ่าไป2ศพอะ2ศพอะ
นี่มัน
นี่มันอะไร
X Hero นี่
เอ็กฮีโร่กันบ้านอย่างเดียวใช่ปะ
<coughs> การบ้าน
ไหวดิมันต้องไหวดิ ปุ้งปุ้ง มาขวามือขวามือวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
สติลเอ้ยสติลสกิลช็อต
ปั๊บดึงปั๊บโดนเต็มๆโดนคีบด้วยดูดไม่ได้อีกโดน stun โอ้ตายกูตายโอ้เย็ดเข้มันกดใช้หยุดป้อมนะครับผมอาร์ตแช่มาเดียมันยืนนิ่งอาร์ตโอ้โหอาร์ตโดน stun ไปแล้ว
นั่นไง เฮ้ยเฮ้ยแม่จ๋าทำไมมันเบิร์ดเยอะจัง
โอ้ยโดนเก็บแน่นอนบัตเตอร์ไฟไม่ทันได้เข้ามาเลยก็ตายห่าหมดทีมแล้วนะกอยเข้ามา ulti ว่าวไปเต็มๆนะโดยน้องเคนนี่อ้าวแต่ไอ้เคียนั่นตายไปได้ยังไงกูงงเหลือเกิน ลิซซี่ตายไปแล้วนะครับผมไม่รู้โดนอะไรตายเหมือนกันนะสงสัยสะดุดหินตายนะผมช็อตเมื่อกี้
ฝั่งนู้น
มาฟันโอ้โหสุดยอดฟันแทบไม่เข้าเลยนะครับผมแต่ละคนทีมเรา
เอ็นเลยอายเขา
อาร์ตยังมีอะไรให้อายอีกเหรอเนี่ยสกอร์ มากูเกิดแล้วกูเกิดแล้วโอ้โห creep เยอะเดี๋ยวดึงไม่โดนนะครับเล็งคนก่อนป๊าบนั่นไง <laughs> creep เยอะเดี๋ยวดึงไม่โดนยังไงก็ไม่โดนจริงๆ โอ้ยโอ้ยดูแล้วดูแล้วดูแล้วปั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 ว
ใคร สักตัว
ดูดอากาศ มากูต้องทุกให้โดนให้ได้นะช็อตนี้มาโดนเต็มๆแน่นอนกิลเดอร์มาแล้วว่ะตายแน่ๆว่ะตายแน่ๆว่ะโอ้โหนิดเดียวเองนิดเดียวเองเร็วๆเร็วๆทำ damage หน่อยโอ้โหไม่ทันนะบัตเตอร์ไฟ skill อาร์ต ulti ได้สวยงามมากอาร์ตฆ่าได้แน่ๆอาร์ตฆ่าได้โอ้โหอาร์ตฆ่าบัตเตอร์ไฟได้ว่ะสุดตีนอาร์ตเออจริงจริงจริงมึงอย่า
จริงเหรอ เนี่ยมีคนโทรเข้ามากูยังไม่เห็นหน้าตัวเองเลย
เออดูแล้วต้องรับโทรศัพท์ก่อนหรือเป้ล่าอาร์ต
โอ ยไม่
ไม่รับด้วยยิงสุดๆมันมีปิดแจ้งเตือนมึงไม่กดปิดเอาไว้มันก็บังจออยู่อย่างนั้นนะเพื่อน
ดูดิเนี่ยกูก็ไม่เห็นแล้วกูจะล่อใครเนี่ย เมื่อกี้วิ่งเข้าไปอันติใช่
อยากจะถ่ายหน้าจอให้ดูเหมือนกันแต่คงไม่ทันแล้วนะเขาวางสายไปแล้วบอกไอ้เชี่ยนี่ทำอะไรอยู่ทำไมไม่ยอมรับโทรศัพท์เอาจริงเลยพวกเรานี่มึงยังจะเอาจริงอีกเหรอครับเคนนี่ครับ0-8ไปแล้วไอ้เชี่ยอาร์ตมึงเป็น MVP ว่ะอาร์ตมึงฆ่าเยอะสุดในทีมเลยรู้ปะ
ธรรมดาอาจจะเกมพลิกก็ได้ดูนะ
เออว่ะอาจจะเป็นไปได้ฮะ
กูดันล่างเลย
คีปกูยังตีไม่ตายตอนเนี้ย มา ป้องกันหมู่บ้านให้ได้เราต้องทำให้ได้นะฮะปรับ ปรับปรับ ปรับ เอาไงดีวะเพื่อนเอาเหยื่อเอาโดนแน่ๆบัตเตอร์ไฟโดนแล้วโดนแล้วจวบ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 หิวหิวไว้หิวไว้หิวไว้อาร์ตมึงแช่มึงติดแล้วอาร์ตโอ้โหโอ้โหยังรอดอยู่อาร์ตเอาตายไปแล้วอาร์ตโอ้โห
กูไง โอ้โห
ไม่มีใครอยู่ช่วยเหลือเลยนะครับในช็อตนี้นะฮะเหลือแต่น้องมะหมูมะหมากับน้องอะไรนะจารุกิจนะจ๊ะ เอาละครับฝั่งนู้นเข้ามาต้องการที่จะเอาบ้านเต็มที่นะฮะใช้หยุดป้อมไปแล้วก็ซอยบ้านอย่างเดียวนะครับคิวเดอร์เข้ามาใช้ ulti ได้อย่างสวยงามคีซี่ใช้ ulti ต่อศูนย์เสียชีวิตไปนะคีซี่กำลังโดนป้อมยิงอยู่แล้วก็จบเกมไปแล้วนะฮะด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างสูสี
มึงดู สูสี
สูสี
มึงลองไปดูนะรู้สึกได้ว่ามีซับได้ค่า3ตัว
<laughs>
สาย damage ฝั่งกูไม่มีใครฆ่าเลย
รอดูก่อน
มึงไปดูสิ
เออว่ะซับค่า3ตัวจริงด้วยว่ะโหดูโหเฮียนี่09อ่ะไอ้นี่07ไอ้นี่05โหแต่ละคนเย็ดเคนักเวทอาร์ตฆ่าไป3ตัว last shot ทั้งนั้น assist ไม่มี เฮ้ยของกูนี่ assist เยอะสุดในทีมนะครับ
MVP ฮัลโหลซีโทรมา
โอเคครับเป็นเกมที่เจริญมากนะฮะผมฉะนั้นเดี๋ยวก็เจอในเกมถัดไปแล้วกันนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะ
พวกนู้นเห็น